สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับอ้าวโชคลาภรวยนะในเดือนธันวาหกเจ็ดนี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไรเขาบอกว่าสำหรับสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะไพ่ชาริออตเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันก็พูดถึงในเรื่องของพวกทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะประมาณนี้นะไม่เลขที่บ้านไม่ทะเบียนบ้านเออเลขที่บ้านเออประมาณนี้นะครับนะก็ลองดูนะครับหรือว่าตามเลขจากคนดังนะคนที่มีชื่อเสียงนะครับนะเออหรืออาจจะให้นะเด็กๆในบ้านนะลูกหลานในบ้านเนี่ยหยิบนะในเรื่องของล็อตเตอรี่เนี่ยก็มีโอกาสเนี่ยนะได้โชคได้ลาภอยู่เหมือนกันนะครับแนะนำให้ซื้อล็อตเตอรี่กับผู้ชายนะครับผิวคล้ำๆหน่อยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับเขาบอกเดือนนี้นี่นะชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าคิดอยากจะหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มนะเหนื่อยหน่อยนะแต่ดีนะครับนะยอมเหนื่อยรวยแน่นอนนะไพ่คิงเหรียญเนี่ยมาประกบกับไพ่สิบไม้เท้านะครับสิบไม้นะถือว่าเหนื่อยแต่รวยนะเหนื่อยแต่ปังนะถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพิจิกอีกเดือนนึงว่ากันอย่างนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ